สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีจอ ในช่วงเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2567 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ คุณจะต้องตรวจสอบความคิดการกระทำของตัวคุณเองนะว่าตอนนี้คุณปฏิบัติกับคนรอบข้างยังไง หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นสถานการณ์บางอย่างที่คุณกำลังรับมืออยู่กับ ใครบางคนที่ปฏิบัติกับคุณอย่างไม่เป็นธรรมนะ ยกตัวอย่างถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ของใครบางคน ที่บางทีเขา ทิ้งขว้างคุณนะไม่ รับผิดชอบในหน้าที่ หรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะแอบทำอะไรลับหลังคุณนะเพราะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Emperor และก็ไพ่ The Empress บวกกับไพ่ราชินีพระจันทร์ นะพอถ้ามันมีพลังงานของไพ่3ใบอันเนี้ย ก็บอกให้เราได้รู้ว่าบางทีการที่ใครบางคนเนี่ย มีครอบครัวอยู่แล้วแต่บางทีก็อาจจะแอบ ออกนอกลู่นอกทางนอกใจคู่ครองหรือว่า ไม่เห็นความสำคัญไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะมันก็เลยมีพลังงานของไพ่10ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The Justice ไพ่10ไม้เท้าเนี่ยเป็นตัวแทนของใครบางคน ที่ทำหน้าที่ของตน ด้วยความซื่อสัตย์ แต่ถูก คนรักคู่ครองของตนเนี่ยด้อยค่า ปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมทีนี้ในเหตุการณ์นี้นะการที่ใครบางคนให้โอกาสกัน แล้วก็ การที่ใครบางคนได้เรียนรู้ศึกษาจิตใจกัน จนมาตอนเนี้ย คุณเริ่มรู้แล้วว่าคุณจะตัดสินใจยังไงดี นะกับการที่คุณจะ เดินหน้าต่อไปหรือว่าคุณจะหยุดไอ้ความสัมพันธ์เอาไว้เพียงแค่นี้ นะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The World แล้วก็ไพ่ The Hangman บวกกับไพ่ราชินีพระจันทร์ กรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็น คนรักคู่ครอง เป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะตอนนี้คุณก็เริ่มชั่งใจแล้วว่าจะเอายังไงดี จะ ใช้ กฎหมาย มาใช้มาเป็นตัวแทนในการที่ว่าเรียกร้องความยุติธรรมเพื่อให้คุณน่ะได้จบแล้วก็หลุดพ้นจากไอ้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยที่มันเหมือน มันเหลือแค่เพียงหน้าที่มันไม่เหลือความรักความ เมตตาความเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันน่ะ อันเนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะวางมันลงและไอ้หน้าที่อันนี้ คุณไม่ภูมิใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะกรณีว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนรักคู่ครองที่จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้อง บางทีคุณก็อยู่ในความสัมพันธ์ ของใครบางคนที่ใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร เขาคิดว่าเขาเลี้ยงดูคุณให้เงินคุณมีบ้านให้คุณอยู่อะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็แอบไปหาความสุขนอกบ้านอาจจะไปคบใครหรือว่าไปเลี้ยง ใครบางคนน่ะนะในความสัมพันธ์ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ราชินีพระจันทร์ด้วย เนี่ยมันก็เลยมีสถานการณ์ในเรื่องราวลักษณะเนี้ยที่ใครบางคนอาจจะไม่ยอม อาจจะ คิดที่จะจบแล้วก็ ไปปรึกษาทนายความนะปรึกษาผู้รู้กฎหมายว่าเขาจะจัดการปัญหาของเขายังไงดีนะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ทำหน้าที่ของคุณในทางที่ถูกที่ควร ให้คุณรู้ไว้ว่าตอนนี้มีใครบางคนเนี่ยเฝ้าจับตาดูพฤติกรรมของคุณอยู่นะในเรื่องความเจ้าชู้ในเรื่องการนอกใจของคุณน่ะบางที ใครบางคนอาจจะหมดความอดทนแล้วก็ได้นะมันอาจจะมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง นะเพื่อให้เขาได้หลุดพ้นจากตรงนี้ถ้า คุณปฏิบัติกับเขาอย่างไม่เป็นธรรม แล้วส่วนในเรื่องของ ใครบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ ที่เป็นเหมือนกับว่าคุณอาจจะ เป็นคนที่ ต้องหลบหลบซ่อนๆน่ะอยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ย คุณก็ต้องชั่งใจให้ดีนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้ว ความสัมพันธ์ที่เขาคบหากับคุณเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้คิดที่จะเอาคุณออกหน้าออกตา นะ มันเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องทำใจเลยว่า ถ้าคุณเลือกเดินเส้นทางนี้ในความสัมพันธ์นี้ บางทีคุณจะไม่ได้รับความยุติธรรม นะคุณต้องเข้าใจว่า คนคนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้ คบหาดูใจหรือว่าได้ใช้ชีวิตร่วมกับเขาแล้วคุณจะได้รู้ว่าเขาบางที จะไม่ทำตามที่พูดและสิ่งที่เขารับปากสิ่งที่เขาสัญญากับคุณ เขาเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่าไม่น่านับถือ นะ ก็เหมือนกับกรณี น้องคนหนึ่งที่ชื่อว่ากบอะไรเนี่ยที่มีแฟนเป็นผู้ใหญ่เลี้ยงดู นะ ทำเป็นว่า ให้ความสุขกับเธออะไรประมาณเนี้ยแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งพอเขาเบื่อนะเขาก็ไม่ทำตามที่พูด เขาเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่า เหมือนกับว่าฉลาดแกมโกงแล้วก็ชอบใช้อำนาจชอบควบคุมคนรักคู่ครองคนในปกครองไม่ว่าจะเป็น เบอร์หนึ่งเบอร์สองเขาควบคุมหมดนะเป็นคนที่ ขี้หึง นะเป็นคนที่ใจร้อนแล้วก็ไม่มีเหตุผลด้วย ฉะนั้น เขาจะใช้อำนาจแล้วก็สิ่งที่เขามีเนี่ยควบคุมคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนกับ คนคนนี้นะไม่ว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สอง เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องระวัง นะเพราะว่ามัน อาจจะมีบางสิ่งที่มันไม่น่าไว้ใจนะความไม่ปลอดภัยหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าบางที ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเบอร์สองบางทีคุณอยากจะเลิกในความสัมพันธ์ กับคนคนนี้ เขาอาจจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรก็ได้ นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังให้คุณ เตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็ชั่งใจให้ดีกับการที่คุณจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคนคนนี้ เพราะว่าการที่เขามีเงินมีอำนาจเนี่ยแต่ว่าคนคนนี้บางที อาจจะใช้มันในทางที่ไม่ถูกไม่ควรก็ได้ตอนนี้เขาอาจจะรักคุณให้ในสิ่งที่คุณต้องการแต่วันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะหมดลงแล้วบางทีเขาอาจจะไม่ปล่อยคุณ นะเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องระวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์ <coughs> ถึงแม้ว่าตอนนี้นะ ทุกอย่างมันอาจจะดูดีแต่ในอนาคตเนี่ยมันเป็นพลังงานของไพ่ เด็กถือถ้วย นะมันไม่มีอะไรที่แน่นอนมั่นคง อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่ต้องการสื่อสารกับคุณนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณจะต้องชั่งใจให้ดีที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับ คนคนนี้นะ แล้วส่วนในเรื่องการงาน ถ้าเกิดว่าคุณได้ร่วมงานกับคนคนนี้คุณจะได้รู้นะ ไม่ว่าคุณจะเกี่ยวข้องกับเขาในเรื่องการลงทุน การร่วมหุ้น หรือว่าคุณเป็นลูกจ้าง เป็นคนในปกครองของเขา คนคนนี้ เป็นตัวแทนของคนที่ มีอำนาจแต่เขาใช้มันในทางที่ไม่ถูกไม่ควรเช่นเดียวกันนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนรักคู่ครองในเรื่องธุรกิจการลงทุนคนคนนี้ค่อนข้างเห็นแก่ตัวไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่น่านับถือ ไม่ใช่คนที่ว่า มีความเมตตาเขาเป็นประเภท มือถือสากปากถือศีล แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยนะ ที่จะเข้าไปขอร้องหรือว่าขอให้คนคนนี้ช่วย นะ คุณระวังเลยว่าบางทีเนี่ย ถ้าคุณ offer เขา ไม่มากพอ นะเดี๋ยวดีไม่ดีความลับของคุณเนี่ยจะรั่วไหลคุณคิดว่าผู้ใหญ่คนนี้เนี่ย จะช่วยเป็น backup ให้คุณนะเหมือนพวกคดีบอสอะไรพวกเนี้ย แล้วคุณจะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากเขาถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรที่มันผิด ตัวบทกฎหมาย แล้วคนคนนี้เนี่ยบางที ดีไม่ดีจะเรียกตบทรัพย์คุณนะจะมีการขู่กรรโชกทรัพย์หรือว่าเปิดโปงกันอะไรแบบเนี้ยอย่างเช่น ตัวอย่างพวก คดีของทนายตั้มอะไรแบบเนี้ยนะ หนึ่ง อาจจะเป็นตัวแทนของใครบางคนที่ใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรเอาเปรียบคน ทีนี้ <coughs> ในเรื่องของ ตัวบทกฎหมายในเรื่องของ คาม่าสิ่งที่คุณทำอะไรให้ใครไว้เนี่ยนะ มันก็จะย้อนกลับมาลงโทษคุณนะนั่นก็คือ พลังงานของไพ่ The Justice ด้วย มันเหมือนตัวอย่างที่ทนายตั้มเนี่ยตอนนี้กำลังเผชิญอยู่ เพราะอะไรเขาใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ มาเล่นงานคุณนะ แล้ว การที่บางทีคุณรู้ว่าคุณทำผิด นะแล้วคุณไปขอความช่วยเหลือจากใครเพื่อให้เขาปกป้องคุ้มครองคุณในเวลาเดียวกันระวังคุณก็จะเจอคนตบทรัพย์เพราะว่าผู้ใหญ่ที่คุณคิดว่าคุณจะเข้าไปขอร้องขอความช่วยเหลือหรือว่าคุณมีปัญหากับเขาเนี่ย คนคนนี้มี power นะ เขาเอาคุณแบบว่าไม่ได้เกิดเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็เหมือน ในวงการตอนเนี้ยพวกผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจเนี่ย บางทีมันก็ อะไรอะเรียกตบทรัพย์กันมั่ง หรือว่ากำความลับกันไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีโอกาสที่จะพลิกแพลงคำพูดมันมีโอกาสที่จะ หักหลังกัน นะเปิดโปงกันนะถ้าเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เพราะว่าอะไรผู้จัดเห็นนะพลังงานของไพ่ The Empress บวกกับพลังงานของไพ่ The Emperor เนี่ย คนคนนี้ไม่รู้จักพอนะ แล้วก็ การที่ คุณจะต้องมาดิว อะไรกับเขาในเรื่องธุรกิจการเงินผลประโยชน์ สิ่งที่คุณ ให้ข้อเสนอให้ข้อต่อรองอะไรกับเขาเนี่ยนะ คนคนนี้ฉลาดแกมโกง นะคุณจะต้องมีหลักฐานให้ดีเลยแหละในเรื่องการ คุยกันเจรจา เพราะเขาพร้อมที่จะตลบหลังคุณพร้อมที่จะเปิดเผยความลับของคุณถ้าเขาเรียกร้องในสิ่งที่เขาต้องการนะค่าตอบแทนแล้วคุณให้เขาไม่ได้เนี่ย มันจะมีไอ้เรื่องสถานการณ์แบบนี้กันเกิดขึ้น นะเพราะว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เลยเนี่ยนะพวกคนระดับสูง นะมันไม่ใช่แค่พวกเจ้านายที่เอาเปรียบลูกน้องนะเป็นพวกประเภทสร้างภาพอะไรแบบเนี้ย มันกลายเป็นว่าเป็นเรื่องจิ๊บจอยไปเลย มันจะมีมากกว่านี้อีกกรณีสำหรับใครบางคน <coughs> ที่คุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ผู้ใหญ่ให้เขาช่วยเหลือคุณนะอันนี้คุณต้องตัดสินใจให้ดีเลย กลายเป็นว่า คุณเข้าหาความถูกต้องยังจะดีกว่าถ้าคุณผิดคุณก็ยอมรับผิดไปอย่าคิดว่าจะหาคนนู้นคนนี้มาช่วยเหลือหรือว่าหาคนนู้นคนนี้มาเป็น backup อะไรอะเหมือนปกป้องความผิดให้กับคุณอะนะ ดีไม่ดีจะมีการหักหลังกัน นะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่ เกี่ยวโยงไปจนถึงในเรื่องของหน้าที่การงานนะการที่คุณเกี่ยวข้องกับคนคนนี้คุณจะเสียเปรียบเขาจะควบคุมคุณฉะนั้นชั่งใจให้ดีนะถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงหรือถ้าเกิดว่า คุณ เดินทางหรือว่าได้ร่วมงานกับคนคนนี้มาแล้วลงมือทำอะไรไปแล้ว เอกสารสัญญา แล้วก็พยานหลักฐานพยานบุคคล อะไรพวกนี้สำคัญมากเพราะวันข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องมีการเผชิญหน้ากัน มันมีไพ่ The Justice ด้วย นะแล้วกรณีว่าถ้าเอาแค่ง่ายๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็น เจ้าของเจ้านายที่ไม่ซื่อสัตย์ในหน้าที่บางทีเที่ยวนี้นะ คุณอาจจะถูกเปิดโปงก็ได้ ขอให้คุณมีสติ ในการที่คุณปฏิบัติกับใครกับคนรอบข้างนะไม่ว่าจะเป็น ลูกน้องระดับเล็กไปจนถึง เรื่องราวระดับ ผู้ใหญ่นะที่ตอนเนี้ยมีปัญหาในเรื่องคดีความกันการเข้ามาขอความช่วยเหลืออะไรแบบเนี้ย คุณจะต้องชั่งใจให้ดีไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม นะฝ่ายที่คุณเข้ามาเกี่ยวข้องกับเขาหรือว่าฝ่ายที่ใครบางคนเข้ามายื่นข้อเสนอว่าจะช่วยเหลือคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิด คนคนนี้ดีไม่ดีจะผันตัวเป็นศัตรูกับคุณนะ ยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาอะไรยังไง ก็ขอให้คุณเนี่ย มีสติกับทุกการตัดสินใจ แล้วก็หลักฐานพยาน อะไรอย่างเงี้ยต้องเก็บให้ดีนะ เพราะมันจะมีเรื่องของการหักหลัง มีเรื่องการเผชิญหน้า มีเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลกันเกิดขึ้น นะ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ แล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ